สวัสดีค่ะ ช่องตาทอมยายมา วันนี้ยายมาจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประกันสังคมมาตรา 33 เชื่อมต่อกับมาตรา 39 เนาะ ว่ามีข้อดีและข้อเสียยังไง สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่อายุใกล้ที่จะถึง 55 ปี ที่กำลังจะรอรับเงินชราภาพ เพื่อที่จะได้รู้เนาะว่าเราควรจะเลือกทางไหน มันมีข้อดีและข้อเสีย ที่หลายคนยังไม่รู้ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งเงินเข้าสมทบทุนประกันสังคมมาตรา 33 ที่ไม่ถึง 180 เดือนเนาะ เมื่ออายุครบ 55 ปี คุณก็ไปขอรับเงินตรงนั้นได้เลยที่ประกันสังคม และสำหรับผู้ประกันตนที่ส่งเงินเข้าสมทบทุนประกันสังคมมาตรา 33 ถึง 180 เดือนแล้ว หรือเกิน 180 เดือนแล้ว หรือคุณส่งต่อเนื่องจนคุณอายุครบ 55 ปี พอถึงอายุ 55 ปี คุณก็ไปขอรับเงินบำนาญชราภาพที่ประกันสังคม การขอรับเงินบำนาญชราภาพนี้จะมีอยู่ 2 อย่าง เมื่อบางคนอายุครบ 55 ปีแล้วก็ขอรับเงินชราภาพตรงนั้นเลย เขาก็จะคิดเงินเดือนจาก 60 เดือนสุดท้ายของเรามาคิดออกมาเพื่อที่จะได้ เงินบำนาญชราภาพต่อเดือนเท่าไหร่ สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ส่งมาจนถึงอายุ 55 ปีก็ จะได้รับเยอะหน่อยเพราะเขาคิดที่ฐานเงินเดือนที่ 15,000 บาท เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราได้ต่อเดือน แต่ถ้าเกิดผู้ประกันตนที่ส่งประกันสังคมมาตรา 33 ถึง 180 เดือนแล้วหรือยังไม่ถึง แต่ออกจากงานแล้วมาส่งต่อประกันสังคมมาตรา 39 จนอายุครบ 55 ปีแล้วมาขอรับเงินบำนาญชราภาพ คนกลุ่มนี้จะได้รับน้อย เพราะเขาจะคิดที่ฐานเงินเดือนของมาตรา 39 ด้วย เพราะเขาจะคิดที่ฐานเงินเดือนที่ 4,800 บาท คือฐานเงินเดือนของมาตรา 39 ไปคิดรวมกับมาตรา 33 ถ้าเกิดเราส่งมาตรา 39 ไม่ถึง 60 เดือน แต่ถ้าเกิดใครส่งมาตรา 39 ถึง 60 เดือนแล้วเมื่อเราครบอายุ 55 เขาก็จะคิดที่ฐานเงินเดือนที่ 4,800 บาท เอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะคิดเป็นเงินบำนาญชราภาพของเราต่อเดือนว่าเราได้เท่าไหร่ คนกลุ่มนี้จะเสียเปรียบ พอถึงเวลารับเงินบำนาญชราภาพ คนกลุ่มนี้จะได้รับน้อย แต่กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำงานเป็นลูกจ้างและส่งเงินเข้าสมทบทุนประกันสังคมมาตรา 33 มาจนถึงอายุ 55 ปี แล้วขอรับเงินบำนาญชราภาพ คนกลุ่มนี้จะได้เยอะ เพราะเขาจะคิดที่ฐานเงินเดือน 15,000 บาท เอามาคิดเป็นเงินบำนาญให้เรา นี่คือข้อดีและข้อเสีย และอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อผู้ประกันตนมาตรา 33 อายุครบ 55 ปีแล้วมาขอรับเงินบำนาญชราภาพ สิทธิ์ต่างๆของประกันสังคมก็จะถูกตัดออกไปทันที คือไม่ส่งต่อมาตรา39แต่ขอรับเงินบำนาญชราภาพแต่เมื่อรับเงินบำนาญชราภาพได้ไปอาจจะ5 เดือน 6 เดือนหรือปีหนึ่งคุณเกิดเปลี่ยนใจ อยากจะมาใช้ประกันสังคมมาตรา39ต่อตรงนี้ก็ยังทำได้ และในทางกลับกันถ้าเกิดคุณส่งเงินเข้าประกันสังคมมาตรา39ไปปีหนึ่ง2 ปีเกิดเปลี่ยนใจอยากจะกลับเข้ามารับเงินบำนาญชราภาพคุณก็สามารถทำได้ แต่กับอีกคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ขอรับเงินบำนาญชราภาพแต่ขอส่งต่อประกันสังคมมาตรา39คนกลุ่มนี้ก็จะได้รับสิทธิ์ต่างๆต่อ เพื่อให้การรักษาพยาบาลคุ้มครองต่อไปคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่ป่วยบ่อยและต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่อง เขาก็อาจจะเข้าสู่ประกันสังคมมาตรา39ต่อ เขาอาจจะไม่ขอรับเงินบำนาญชราภาพเขาอาจจะต้องการการคุ้มครองในการรักษาพยาบาลไปเรื่อยๆและเมื่อเขาเสียชีวิตเงินชราภาพตรงนั้นก็จะตกเป็นของทายาท คนกลุ่มนี้เขาอาจจะคิดเฉพาะเรื่องการรักษาพยาบาล ว่ามันคุ้มเพราะเขาป่วยบ่อย แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคนกลุ่มนี้เกิดเปลี่ยนใจ ไม่ส่งแล้วประกันสังคมมาตรา39ขอหยุดแล้วจะมาขอรับเงินบำนาญชราภาพเขาก็ทำได้ แต่การได้รับเงินของเขาก็จะน้อยลงน้อยลงจากการที่คนกลุ่มนี้ส่งเงินเข้ากองทุนประกันสังคมมาตรา39เพราะเขาจะเอาฐานเงินเดือน60เดือนสุดท้ายมาคิดเป็นเงินชราภาพของเราต่อเดือนว่าเราจะได้เท่าไหร่60เดือนสุดท้ายที่เราส่ง ฐานเงินเดือนของมาตรา39คือ 4,800 คนกลุ่มนี้จะได้น้อย ถ้าเกิดเราส่งประกันสังคมมาตรา39ไม่ถึง60เดือนเขาก็จะเอามาตรา33มานับรวมให้ถึง60เดือนแต่เขาก็จะคิดต่างกันมาตรา33กี่เดือนเขาก็จะคิดตามนั้นมาตรา39กี่เดือน เขาก็จะคิดตามนั้นแล้วเขาก็จะมาหารกันออกมาแล้วก็จะได้เป็นเงินบำนาญชราภาพของเรา คือยังไงก็น้อยน้อยกว่ากลุ่มแรกที่ขอรับเงินบำนาญชราภาพเลยในฐานเงินเดือนที่ 15,000 คนกลุ่มนี้จะได้น้อยจะเสียเปรียบถ้าเกิดเปลี่ยนใจกลับมารับเงินบำนาญ คือให้คิดดีๆว่าเราจะไปทางไหน เลือกทางไหนที่เราได้ผลประโยชน์มากที่สุดถ้าเกิดเป็นยายมาเนาะยายมาก็ต้องเลือกข้อแรกคือเมื่อเราอายุ55ปีเราก็ขอรับเงินบำนาญชราภาพเลย เพราะเราสามารถเปลี่ยนใจได้เมื่อเรารับไปประมาณ5เดือน6เดือนหรือปีหนึ่ง2ปี เราสามารถเปลี่ยนมาส่งต่อประกันสังคมมาตรา39ได้ เพื่อให้การคุ้มครองในการรักษาพยาบาลของเรา เราไม่รู้เนาะเราอาจจะเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมา แล้วต้องการการรักษาพยาบาล เราก็เปลี่ยนมาใช้ประกันสังคมมาตรา39 ได้ หรือส่งมาตรา39 ไปได้ไม่เท่าไหร่ เราเกิดเปลี่ยนใจเราอยากจะกลับเข้ามารับเงินบำนาญชราภาพก็ยังทำได้อีก ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใจอยากที่จะกลับไปส่งประกันสังคมมาตรา39 ต่อ นั่นหมายถึงว่าเงินบำนาญชราภาพของเราที่เรารับทุกเดือนก็ต้องถูกตัดไปด้วย เราก็ไปใช้สิทธิการรักษาพยาบาลของมาตรา39 คนกลุ่มนี้สามารถที่จะกลับไปกลับมาได้ สามารถกลับไปใช้ประกันสังคมมาตรา39 หรือกลับมาขอรับเงินบำนาญชราภาพได้อีก แล้วก็ไม่เสียผลประโยชน์ด้วย เงินบำนาญชราภาพของเราตรงนั้นก็จะยังอยู่ในจำนวนเท่าเดิม ถ้าเรากลับมารับอีก จะไม่เปลี่ยน แต่คนกลุ่มหลังที่ไม่ขอรับเงินบำนาญชราภาพ แต่ขอส่งเงินประกันสังคมมาตรา39 ต่อ เพื่อที่จะคุ้มครองในการรักษาพยาบาล คนกลุ่มนี้ถ้าเกิดวันใดเปลี่ยนใจที่จะกลับมารับเงินบำนาญชราภาพ คนกลุ่มนี้จะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนที่น้อยลง แต่ให้จำไว้เลยว่า เมื่อเราครบอายุ 55 ปี ให้ยื่นขอรับเงินบำนาญชราภาพทันที อย่ารอ เพราะกฎระเบียบของเขามีว่าต้องยื่นขอรับภายใน1 ปี อย่าให้เกินแม้แต่วันเดียว ถ้าเกิดเกินไปเขาจะตัดสิทธิ์เราทันที เราจะไม่มีสิทธิ์ที่จะรับเงินตรงนั้นทันที เงินที่เราส่งมา 10 ปี 20 ปี ก็จะสูญทันที มันเป็นกฎระเบียบของเขาที่ตั้งขึ้นมาอย่างนี้ จริงๆมันน้อยเนาะปีหนึ่ง เพราะมันเป็นเงินของเราอย่างน้อยก็ภายใน 5 ปี หรือ 2 ปีอะอย่างน้อย นี่แค่ปีเดียวเอง ภายใน 1 ปีเราต้องไปขอรับเงินบำนาญชราภาพตรงนั้น นี่คือข้อเสีย บางคนคิดว่าตัวเองส่งเงินประกันสังคมมานานเนาะ เพราะว่าส่งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2533 เพราะว่าประกันสังคมเขาเริ่มที่จะมีตั้งแต่ปีนั้นเนาะ แต่จริงๆแล้วการเรียกเก็บเงินชราภาพของประกันสังคม เพิ่งจะมีให้เรียกเก็บเมื่อเดือนธันวาคม พ.ศ. 2541 มาเรียกเก็บทีหลัง มาเรียกเก็บเงินเข้าสมทบทีหลัง ก็เอามาเล่าสู่กันฟัง จะมาสรุปว่าประกันสังคมมาตรา 33 และมาตรา 39 ต่างกันอย่างไร เมื่อเราขอรับเงินบำนาญชราภาพ เมื่อเราอายุครบ 55 ปี คนที่ขอรับเงินชราภาพเลยสิทธิ์ต่างๆก็จะถูกตัดลงทันที แต่ถ้าคนกลุ่มนี้ได้รับเงินชราภาพไปประมาณ 5 เดือน 6 เดือนหรือปีหนึ่ง 2 ปี เกิดเปลี่ยนใจ อยากที่จะกลับเข้ามาสู่ระบบประกันสังคมมาตรา 39 ก็สามารถทำได้มาส่งต่อมาตรา 39 เพื่อให้มาตรา 39 มาคุ้มครองโดยเฉพาะการรักษาพยาบาล ก็สามารถทำได้หรือถ้าเกิดส่งมาตรา39ต่อไป5เดือน6เดือนปีหนึ่ง2ปีอยากจะเปลี่ยนใจกลับเข้าไปรับเงินบำนาญชราภาพก็ยังทำได้สามารถที่จะกลับไปกลับมาได้ แต่อีกคนกลุ่มหนึ่งคือเมื่ออายุครบ55ปีแต่ไม่ขอรับเงินบำนาญชราภาพขอส่งต่อมาตรา39ไปเลย เพื่อคุ้มครองในการรักษาพยาบาลหรือเพื่อเก็บเงินสะสมตรงนั้นไว้ให้ลูกหลาน ส่วนมากคนที่ต้องการที่จะส่งต่อมาตรา39โดยที่ไม่ขอรับเงินบำนาญชราภาพคือคนที่ป่วยบ่อย และต้องการการรักษาอย่างต่อเนื่องให้ประกันสังคมคุ้มครองตรงนี้มันก็คุ้ม เพราะการรักษาพยาบาลแพงมากเขาก็คิดว่าตรงนี้คุ้มเมื่อเขาเสียชีวิตหรือเป็นอะไรไป เงินบำนาญชราภาพตรงนั้นก็ตกเป็นของทายาทแต่คนกลุ่มนี้ถ้าเกิดเปลี่ยนใจที่จะกลับไปขอรับเงินบำนาญชราภาพคนกลุ่มนี้จะได้รับเงินน้อย เพราะเขาจะคิดที่ฐานเงินเดือน60เดือนสุดท้ายที่เราส่ง ก็จะมีฐานเงินเดือนมาตรา39นี้เข้าไปปนด้วย ฐานเงินเดือนของมาตรา39คือ 4,800 บาทถ้าเกิดเราส่ง60เดือนแล้วหรือเกิน60เดือนแล้วคนกลุ่มนี้เมื่อเขาจะกลับไปขอรับเงินชราภาพคนกลุ่มนี้จะได้รับน้อยมาก เพราะเขาจะคิดเต็มๆเลย60เดือนสุดท้ายของมาตรา39ที่ฐานเงินเดือนที่ 4,800 บาท แต่ถ้าเกิดคนกลุ่มนี้ส่งไปไม่ถึงปี เขาก็จะมีฐานเงินเดือนของมาตรา33มารวมด้วย คิดรวมกันให้ถึง60เดือนแล้วก็เอามาคิดเป็นเงินชราภาพของเราว่าเราจะได้รับเดือนเท่าไหร่คนกลุ่มนี้จะได้รับน้อย ให้ผู้ประกันตนทุกคนเลือกเอาเนาะว่าเส้นทางไหนที่มันดีและเหมาะสมสำหรับเรา สำหรับคนป่วยก็อาจจะเลือกทางนี้สำหรับคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยเข้าโรงพยาบาลบ่อยก็อาจจะเลือกที่จะส่งต่อมาตรา39นี้ต่อเพื่อคุ้มครองในการรักษาพยาบาล ส่วนเงินบำนาญชราภาพก็เวลาเราเสียชีวิตก็ส่งต่อให้ลูกหลานไป ส่งต่อให้ทายาทไป แต่คนกลุ่มที่เมื่ออายุครบ55ปีแล้วขอรับเงินบำนาญชราภาพเลยคนกลุ่มนี้จะได้เปรียบเมื่อผู้ประกันตนรับเงินบำนาญชราภาพแล้วไม่ถึง5ปีแต่ผู้ประกันตนเสียชีวิตทายาทก็มีสิทธิ์รับเงินชราภาพของเราเป็นจำนวน10เท่าของเงินบำนาญชราภาพเดือนสุดท้ายที่เราได้รับก่อนเสียชีวิต และหากผู้ประกันตนเสียชีวิตหลังจากรับเงินชราภาพไปแล้วมากกว่า60เดือนหรือ5ปีแล้วเสียชีวิตทายาทก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรับเงินตรงนั้นได้อีก ก็คือจบไป สำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าที่จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนหลายๆคนเนาะไม่มากก็น้อย เอามาเล่าสู่กันฟัง เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาประกันสังคมมาตรา 40 มาเล่าสู่กันฟังเนาะว่ามันมีข้อเสียข้อดีอะไรยังไง ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องตาทอมยายมานำเด้อเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ